สวัสดีประชาชนชาวอาเซียนทุกคนค่ะ พบกับพวกเราในรายการ ASEAN Checkin
อาเซียนเช็คอิน รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับประเทศสมาชิกต่างๆในอาเซียนของเราครับ รับรองได้เลยว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้รับทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานตลอดจนเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอาเซียนครับ กับผมอันทัชพลตาคำ
และดิฉันครีมพัชรดานรภาพิสิทธิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าได้ถึงประเทศบ้านพี่เมืองน้องที่มีความสัมพันธ์กันมายาวนานกับประเทศไทยเรา ประเทศนี้มีพรมแดนติดกับภาคใต้ของประเทศไทยของเราค่ะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซีย
สหพันธรัฐมาเลเซียนะครับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ติดกับทางตอนใต้ของประเทศไทยเรานะครับและยังมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับที่คล้ายคลึงกับภาคใต้ของเราด้วยครับ ประเทศนี้มีอะไรน่าสนใจไปติดตามชมกันได้เลยครับ มาเลเซียเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยพื้นที่ 2 ส่วน โดยจะมีทะเลจีนใต้กั้นส่วนแรกคือมาเลเซียตะวันตก อยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรมาลายูและคาบสมุทรอินโดจีน มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย ทางรัฐกลันตัน เประ ปะลิส และเกดะ และติดกับสิงคโปร์ทางรัฐยะโฮ ส่วนที่ 2 คือมาเลเซียตะวันออก อยู่ทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียว มีพรมแดนทิศใต้ติดต่อกับอินโดนีเซีย แต่ล้อมรอบประเทศบรูไนดารุสซาลามด้วยรัฐซาราวักเพียงรัฐเดียว มาเลเซียเป็นสมาชิกก่อตั้งกลุ่มประเทศอาเซียน คำว่ามาเลเซียเคยถูกใช้เรียกหมู่เกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อน มาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีการปกครองในรูปแบบคล้ายอังกฤษ กับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ประมุขแห่งรัฐมีตำแหน่งเป็นพระราชาธิบดี ซึ่งมาจากการเลือกตั้งเจ้าผู้ปกครองรัฐ 9 แห่ง และผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นดำรงตำแหน่งวาระละ 5 ปี โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลสหพันธรัฐ และมุขมนตรีแห่งรัฐ เมืองสำคัญหรือเมืองท่าได้แก่สลังงอ เมืองหลวงของรัฐสลังงอคือชะฮอลัม มีพื้นที่ประมาณ 8.10 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 5.5 ล้านคน ถือเป็นรัฐที่มีความมั่งคั่งมากที่สุด มีอาณาเขตติดกับกัวลาลัมเปอร์ มาเลเซียเกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างหลายชนเผ่า และหลายวัฒนธรรมของประเทศ นอกจากชาวมาเลและกลุ่มชนพื้นเมืองแล้ว ยังมีผู้ที่อพยพมาจากจีน อินเดีย อินโดนีเซีย และส่วนอื่นๆของโลกครับ ซึ่งรวมเข้าเป็นพลเมืองของชาวมาเลเซีย มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมอย่างน่าสนใจ อาจเนื่องมาจากการติดต่อสัมพันธ์นานปีกับภายนอกและการปกครองโดยชาวโปรตุเกส ดัตช์ และอังกฤษ ศาสนาและวัฒนธรรม มีสภาพคล้ายคลึงกับประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นหมู่เกาะ อิทธิพลของศาสนาอิสลามได้แพร่เข้ามาสู่แหลมมาลายู ประชากรนับถือศาสนาอิสลามถึง55%ครับ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะมีสิทธิพิเศษ คือการได้รับเงินอุดหนุนทางการศึกษา สาธารณสุข การคลอดบุตร การแต่งงาน ตามนโยบายภูมิบุตรครับ อาเซียนน่ารู้ เวลาชี้สิ่งใดจะไม่ใช้นิ้วชี้ แต่ใช้นิ้วโป้งแทน เพราะคนมาเลมีความเชื่อว่าการใช้นิ้วชี้ชี้ออกไปนั้น อีก 3 นิ้วจะชี้เข้ามาที่ตัวเอง และที่สำคัญคือไม่สุภาพครับ มาเลเซียมีการใช้ภาษามาเลเป็นภาษาราชการครับรองลงมาก็มีภาษาอังกฤษและภาษาจีน ส่วนภาษามาลายูนั้นเรียกในภาษาท้องถิ่นว่ามาฮาซามาลายูครับ และในวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับภาษามาลายูที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันครับ กับช่วงภาษาน่ารู้ และคำทักทายง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กับคำแรกคำว่าสวัสดีตอนเช้า Selamat pagi ครับ อีกครั้งนะครับ สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi คำต่อไปนะครับ Terima kasih แปลว่าขอบคุณครับ Terima kasih ขอบคุณครับ ส่วนคำที่3นะครับ สบายดีไหม Apa khabar นะครับ สบายดีไหม Apa khabar ยินดีนะครับ Sama-sama นะครับ ยินดี Sama-sama และสำหรับคำนี้นะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับคำว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ พูดว่า Gembira dapat bertemu anda ครับ อีกครั้งนะครับ Gembira dapat bertemu anda ครับ ยินดีที่รู้จักครับ และคำต่อไปนะครับคำว่าพบกันใหม่พูดว่า Berjumpa lagi ครับ อีกครั้งนะครับ Berjumpa lagi พบกันใหม่ครับ คำต่อไปนะครับคำว่าลาก่อนนะครับ Selamat tinggal นะครับ อีกครั้งนะครับ Selamat tinggal ลาก่อนครับ และคำสุดท้ายนะครับ อากาศดีจัง Baik คอค่าครับ อากาศดีจัง Baik คอค่าครับ และนี่ก็เป็นภาษามาเลง่ายๆนะครับ ที่พวกเราสามารถพูดกับคนมาเลเซียได้ครับ ผมหวังว่าเมื่อเพื่อนๆพบกับคนมาเลเซีย อย่าลืมจำคำพวกนี้ไปใช้นะครับ อาหารมาเลเซียนะครับมีจุดเด่นอยู่ตรงที่การใช้สมุนไพร เครื่องเทศ พริก มีรสเผ็ดและมักจะใช้ผงกะหรี่ครับ คนจีนและคนมาเลเซียนะครับชอบทานอาหารที่มีผงกะหรี่และไม่สามารถปฏิเสธผงกะหรี่ได้ครับ
ใช่ค่ะ สมุนไพรที่นำมาประกอบอาหารนะคะ นอกจากจะเป็นสมุนไพรท้องถิ่น ซึ่งมีอยู่มากมายนะคะ
ครับผม
บางครั้งยังมีการรวมสมุนไพรหลายชนิดเข้าด้วยกัน เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ ซึ่งจะมักใช้กับการผัดข้าวเท่านั้นนะคะ
อาหารมาเลเซียส่วนใหญ่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารมุสลิมครับ เพราะไม่ใช้เนื้อหมูและไม่ใส่แอลกอฮอล์ เนื้อสัตว์ที่นิยมรับประทานจึงเป็นเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อแพะ เนื้อแกะ และอาหารทะเลครับ ภูมิภาคของมาเลเซีย อาหารจะมีลักษณะเฉพาะต่างกัน ในปีนังจะใช้ผงกะหรี่ในการประกอบอาหารมาก เพราะคนส่วนใหญ่ชอบผงกะหรี่ ขณะที่ทางตอนใต้ของประเทศจะนิยมใช้กะทิ คล้ายกับอาหารของไทย โดยจะใช้กะทิกับอาหารเกือบทุกอย่าง ข้าวเป็นอาหารจานหลักในทุกมื้อของอาหารมาเลเซียเหมือนอาหารไทยครับ ต่างกับอาหารยุโรปที่บางมื้อเป็นขนมปัง บางมื้อเป็นเนื้อ หลายคนเห็นหน้าตาอาหารมาเลเซียคล้ายกับอาหารอินเดีย แต่อาหารอินเดียจะใช้กะทิเป็นส่วนผสมน้อยมาก ในอาหารมาเลเซียยังมีเครื่องจิ้มคล้ายกับน้ำพริกกะปิ เรียกว่าซัมบัล ทำจากพริกป่น หัวหอม และน้ำมะขาม นอกจากนี้ยังนิยมใช้กะปิในการปรุงรสอาหารแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือแกงครับ และนี่ก็เป็นอาหารประจำชาติของชาวมาเลเซียนะครับ ในคราวหน้าช่วงพาไปชิม เราจะพาท่านผู้ชมไปชิมอาหารของประเทศใดนั้น ติดตามชมกันได้ในรายการ ASEAN Checkin ครับ เงินตราประจำชาติของประเทศมาเลเซีย คือริงกิตมาเลเซียครับ อัตราแลกเปลี่ยนของริงกิตกับดอลลาร์สหรัฐ คือ 3.8 ริงกิตต่อ 1 US ดอลลาร์ครับ แต่ถ้า 2 ริงกิตจะแลกเป็นเงินไทยได้ 19 บาท 50 สตางค์ครับ อาเซียนน่ารู้ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ชาวมาเลเซียจะพับใบตองเข้าหาตัวเพื่อเป็นการให้เกียรติครับ
เพื่อนๆ คะขณะเดียวกันชีวิตวัฒนธรรม โดยเฉพาะภาษามาลายูก็มีความสำคัญมากนะคะ ถึงกับมีคำว่า Hilang Bahasa Hilang Bangsa แปลเป็นไทยว่าถ้าภาษามาลายูหาย ชาติก็จะหายด้วยค่ะ
ดังนั้นนะครับพวกเขาจึงต้องต่อสู้เพื่อปกป้องชาติ หรือความเป็นมาลายูของตัวเองไม่ให้สูญหายไปครับ รวมทั้งพยายามยืนหยัดที่จะทำให้ภาษาสืบต่อไปครับ ชาวไทยเชื้อสายมาลายูหลายคน ยังแต่งกายแบบมาลายูให้เห็นอยู่ทั่วไป โดยเฉพาะทางภาคใต้ ผู้ชายยังแต่งกายด้วยการนุ่งสรง ผู้หญิงนุ่งผ้าปาเต๊ะ โพกศีรษะเหมือนชาวมุสลิมในประเทศมาเลเซีย ปัจจุบันวัฒนธรรมการแต่งกายของมาเลเซียก็เข้ามาทำให้ชาวมาลายูแต่งตัวให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นมาลายูและอิสลามอยู่อย่างมั่นคงครับ อาเซียนน่ารู้ ทางการมาเลเซียไม่อนุญาตให้รถยนต์ที่ติดฟิล์มเข้มมากๆเข้าเมืองครับ
เพื่อนๆ คะ สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้จากการศึกษาวัฒนธรรม ความเป็นมาของแต่ละชาตินั้น เพื่อให้วันแห่งการรวมกลุ่มของประเทศทั้ง 10 ประเทศมาถึง เราจะได้รู้เขารู้เรา และยอมรับซึ่งกันและกัน เข้าใจกันในทุกๆด้านค่ะ
ครับผมสำหรับรายการ ASEAN Checkin ของเรานะครับ ออกอากาศทางช่อง HD2 อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมอ่านทัชพลตาคำครับ
ค่ะ และดิฉันครีมพัชรดานรภาพิสิทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ